สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
ส้มโอ
วันนี้ส้มโอจะพา เที่ยวอะไรคะ เที่ยวอะไรคะ เห็นพุงไป เห็นพุงค่ะ <laughs> พาเที่ยวอะไรคะ หมู่บ้านจีนอะไรคะ
ว่าพี่คำสั่งค่ะ
ยูนาน หมู่บ้านสันติอะไรคะ สันติชน อ้าว ที่นี่มีอะไรบ้างคะ
มีพ่อมีหมูอ้วนอ้วนเสื้อแดงๆค่ะ
ไหนคะ มีหมูด้วยเหรอคะ ว้าอยู่นี่เอง ที่นี่มีหมู่บ้าน บ้านที่ทำจากดินใช่ไหมคะ
ใช่
นั่นไงตัวอย่างอยู่ฝั่งโน้น บ้านดิน อุ้ยมีศาลากลางน้ำด้วย แล้วส้มโอจะพาไปเที่ยวอะไรต่อคะตอนนี้
ไปเที่ยวนู่นค่ะ
เป็นศาลากลางน้ำเหรอ
ศาลากลางน้ำข้างในจะมีอะไรคะ
เดี๋ยวใครดูนะ
โอเคค่ะ
ต้องระวังหน่อยนะคะ อาจจะตกลงไปในนาจมน้ำก็ได้
อุ้ย โยกค่ะลูก
เดินดีๆหน่อยสิ เห็นไหม ของยังไม่โยกเลย สงสัยเขาอาจจะทำโยกก็ได้
แล้วข้างในมีอะไรคะ
ว้าว สวยจัง
มีอะไรคะ แนะนำหน่อยค่ะ
ถังขยะหยิบมาทำไมคะ
สกปรกค่ะ สกปรก
ว้าว
ขยะของใครก็ไม่รู้
ไม่รู้
ต้องถอดรองเท้าไหมลูก
สบายเลย
ใครสบาย
พ่อ กลัวตกน้ำจังเลยอ่ะ
เอา
โอ้ย
พิธีกรนำเที่ยวต่อสิ
แม่แต่หนูไม่อยากเอา
เอาทำไมอ่ะ
ตกลงไม่อยาก
ทำอะไรคะ ตกลง ดูบรรยากาศรอบๆไหม สวย
มีมดแดงด้วยพี่โม
ฉันโมดูสิ ภูเขาอ่ะ สวยไหมข้างหน้า อะไรคะ อันนั้นโรงหมอใช่ไหม มีหมอตรวจ
แม่ หนูอยากดูรูปอ่ะ
รูปไม่สวยหรอก เพราะว่านางแบบอ่ะไม่ค่อยแต่ง ไม่ค่อยโพสท่าเลยอ่ะ
ก็หนูอยากดูรูปแบบนี้เสียงอ่ะในนูน่ะ ในที่แม่ถืออ่ะ
ไม่มีหรอก โอ้ยทำไมมันดำ
ก็นั่นไงที่แม่ถืออ่ะ
ๆยิ้มก่อนสิ ยิ้มสิ หน้าดำมาเลย เดี๋ยวทำ แกล้ง
หนูอยากดู